ฮัลโหล ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ปะ
สัมภาษณ์อะไร
ก็คือตอนเนี้ยแบบมีคนถามเยอะมากเลยว่าเฮ้ยอะไรมันไปยังไงไปคนเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปคนเดียวก็ดี สบายใจดี
เหรอ โอ
กิน้คนเดียวนอนคนเดียว
อือหือ
ก็คือเขาไม่ต้องพูดกับใครเลยอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้จัก
โอ้
ก็คือ
เหรอ
เอาเป็นว่าวันวันครึ่ง2 วันแล้วกัน ไม่ได้คุยกับใครเลย
อ๋อ เหรอ
เพราะว่าไม่รู้จักใคร
เออ
กินคนเดียวนั่งคนเดียวเดินคนเดียวอาบน้ำคนเดียวทำอะไรคนเดียวหมดเลย
อืม อืม
มันก็สบายใจดีนะไม่ต้องเป็นห่วงถ้ามากับเพื่อนเหรอ โอ้โห
อืม
คุยกันสะบั้นหันแหลกเลย มันก็ผิดศีลอีกเขาบอกหลวงพ่อบอกว่ากินให้น้อย
อืม
พูดให้น้อย นอนให้น้อย ความเพียรมันจะได้มาก
อืม
ว่างั้น แล้วโทรศัพท์เหรอ
อืม
เองถามเขาว่าทำไมต้องปิดโทรศัพท์เหรอ
ใช่ปิดทำไมติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย
ที่จริ งเขาก็ให้เปิดได้แหละเขาไม่ได้เคร่งขนาดนั้น แต่ว่า ก็คือถ้าเขารับศีลแล้วเขาก็ปิดเลย เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่ามันเกิดกิเลสไง
นี่หมูกระทะปะล่ะ
เออ แต่คนอื่นน่ะ แต่คนอื่นเขาก็ยังเล่นนะก็คือ พอปฏิบัติเสร็จแล้วเขาให้นอนก็นอนให้กินก็กินให้ทำให้พักผ่อนก็พักผ่อนก็คือเขาพอจบจากวิปัสสนากรรมฐานเขาก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลย
อ๋อกิเลสทั้งนั้นเลยเนาะ
ถ้าเขาเปิดโทรศัพท์นะเขาห้ามใจไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
นี
ที่มีกิ่เลสมีโทสะมีอารมณ์เขาก็เลย
เออ
โอเค ปิดเลยดีกว่า มันก็เลยไม่เกิดกิเลสไง
อืม ไม่ได้ยินเสียงมานานแล้วจัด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 อะไร
เห็นไหมเขาไม่ได้พูดตั้งนานนะ
ใช่
ไม่ได้พูดเหมือนคนเป็นใบ้จริงๆนะ
เออหมูทะปะล่ะ
กิน จะบอกว่าเขาไม่เคยได้กินหมูเลยนะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
อยู่ที่เนี่ย
ดีแล้วงั้นก็ไม่ต้องกินต่อไปแล้ว
เพราะหลวงพ่อเขาบอกว่ากินให้น้อย พูดให้น้อย นอนให้น้อย ความเพียรจะได้เกิดมากๆ ก็คือ ข้าว นิดเดียว เมื่อเช้านี้ก็ข้าวต้มข้าวต้มอย่างเดียวก็คือกระบวยเดียว
อื
ก็คือจบเลย
ม จบนะ ต่อไปหมูกระทะก็ไม่ต้องกินแล้วนะ
แต่ว่าเขาออกศีลแล้วนะ กินได้
เงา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 ไปเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า
โอเค